สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดียามเย็นนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ทุกท่านด้วยพบกับเรานะครับ ช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับยามเย็นนะครับ วันนี้นะครับก็ พาสาวอวบนะครับ ออกกำลังกายนิดนึงนะครับพากุ๊กกิ๊กนะครับออกกำลังกายนะครับ ผมอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะครับ ผมนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ อู้นะครับอะไรแบบนี้นะครับ มืดครึ้มมาเลยนะครับ ผม นะครับมืดครึ้มมาแล้วนะครับ ผมนะครับก็ พามานะครับ กินใบไผ่ใบอะไรนะครับ ผมนะครับ หาอะไรนั่น อู้หาหน่อไม้นะครับ ผม สาวอวบว่าพ่อหาหน่อไม้ก่อนนะครับ ผมมาเร็ว มาสักหนึ่งรอบนะครับ ผมนะครับวันนี้ นะครับไม่ขี่นะครับ ปล่อยให้เดินเองนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ผมนะครับ ก็จะ นะครับกินไปเรื่อยๆนะครับ ผมนะครับโอ้ดูท้องนะครับ ผม นะบรรยากาศ4 โมงเย็นนะครับ ผมบรรยากาศ4 โมงเย็นนะครับ ผมก็ นะครับท้องฟ้านะครับท้องฟ้าก็เริ่มมืดมาแล้วนะครับ ผม นะครับท้องฟ้าก็เริ่มมืดมาแล้วนะครับ นะครับก็ พาออกกำลังกายนะพากินหญ้านะครับ ผมริมถนนไปเรื่อยนะครับ ผมมาเร็วมา แวะนะครับ ผม นี่ครับสาวอวบของเราก็นะครับ พุงยอนจะติดพื้นแล้วนี่นะครับโอ้นะครับ กินอิ่มนะครับ ผมนะครับแต่ละวันนะครับก็ นะครับจะประมาณนี้นะครับอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะครับ ก็จะดำเลี่ยมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศ4 โมงเย็นนะครับ ก็นะครับยังร้อนอยู่นะครับ ผมนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ ผมนะครับยังไม่ตกดินเลยนะครับ ก็พากินหญ้าธรรมชาตินะครับ ผมนะครับหญ้าเนเปียก็อาจจะเบื่อนะครับ หรือว่า นะครับอาหารก็หลากหลายอย่างนะครับ ที่ช้างต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไผ่นะครับกิ่งไม้นะครับ ผม นะครับกิ่งไม้นะครับ ไม่ว่าแต่นะครับ หญ้านะครับทั่วไปนะครับ เกิดนะครับตามริมทางนะครับ หรือว่า นะครับหลายๆอย่างนะครับ ไปเลยครับไปเลยไปเลย อย่านะ มาเร็วมา เดินหน่อยเร็วมา กินอย่างเดียวเลยนะครับ ผมนะครับ มา ครับก็ ประมาณนี้อย่ากินข้าวเขาด้วยนะมา กินหญ้าตามถนนได้นะห้ามกินข้าวนะครับ โอ้ย อู้ดูท้องฟ้านะครับ จะทันไหมกิ๊กจะได้ไหมหนึ่งรอบแล้วนี่มาเร็วมาเร็ว ดูมืดครึ้มมาแล้วนะครับ ผมนะครับ เห็นมืดมาทุกวันนะครับ แต่ไม่ตกนะครับ ผมนะครับ ไม่รู้แห้งแล้งอะไรหรือเปล่านี่บ้านพ่อควานนะครับ ผมมืดมันจะท่วมมาทุกวันแต่ไม่ตกนะครับ ผม นะครับ ดูนะครับทุ่งนาก็ข้าว แห้งหมดแล้วนะครับ ผม เอา เดินไปด้วยกินไปด้วยนะครับผมนะครับ ไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่นะครับผมนี่ นะครับ ห่วงกินนะครับผม พี่บอกว่ากินก่อนกินก่อนพ่อกินก่อนนะครับผมนะ เอาตามสบายนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกก่อนก็แล้วกันนะครับผม มา มาเร็วมา โอ้ย รีบไปไหนเยอะ ให้กินไปเรื่อย มา มา เบนมา เบนมา มา มา ลงไปทุ่งนาทำไม เบนมา แหละ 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 มา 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 โอ้ย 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 กินข้าวเขาทำไม โอ้ย กิ๊ก โอ้ย โอ้ ให้กินหญ้าตามถนน ให้กินข้าวเขาเลยนะ มา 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 มาเร็วมา โอ้ย เดินมา มา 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 ไปไหนน่ะ มา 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 จะลงไปทางทุ่งนา โอ้ มา นี่เร็ว มา เอาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่านะครับ เหมือนนะครับ ฟ้าร้องเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพ่อควาญนะครับจะพาซาอวบออกกำลังกายครับ ว่าถ้าแบบนี้ก็น่าจะเดินไม่ได้ถึงหนึ่งรอบนะครับผม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กด้วยครับผม ฝากช่องพังกิ๊กด้วยครับ สวัสดีครับผม ไปไหนเลยนั่น โอ้